สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของนาฏศิลป์สร้างสรรค์ สัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบำชาวนานั่นเองค่ะ ซึ่งระบำชาวนานั้นจะมีประวัติความเป็นมา และลักษณะการแสดงอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ประวัติระบำชาวนา ระบำชาวนานั้นเป็นการแสดงที่มีลีลาท่ารำแสดงออกและสื่อความหมายให้เห็นถึงการทำนาของคนไทย ซึ่งก็เป็นอาชีพหลักของคนไทยเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนได้เป็นเมล็ดข้าวออกมา โดยจะเป็นการถ่ายทอดลีลาท่ารำผ่านผู้แสดงชายและหญิง จะมีดนตรีประกอบการแสดงที่มีท่วงทำนองไพเราะและสนุกสนาน เริ่มต้นจากจังหวะที่มีช้าก่อนนะคะ แล้วก็เร็วขึ้นตามลีลาการแสดง ตามรายละเอียดการแสดงดังนี้ค่ะ ผู้แสดงนะคะเราจะนิยมใช้เป็นคู่ชายหญิงอย่างน้อย2คู่ขึ้นไปค่ะ เพราะว่าในการทำนานั้นนะคะ ในสมัยก่อนก็จะมีการลงแขกทำนานะคะ หรือว่าการให้ผู้คนหลายๆผู้คนนั้นมาช่วยกันทำนานะคะทำให้บรรยากาศนั้นมีความสนุกสนาน ดังนั้นในการนำมาทำเป็นการแสดงก็จะต้องใช้ผู้คนที่มีจำนวนมาก จะทำให้การแสดงมีความสนุกสนานและดูสวยงามน่าชมมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับการแต่งกายนะคะ ผู้ชายจะแต่งกายด้วยเสื้อหม้อห้อมนะคะ นุ่งกางเกงที่เราเรียกว่าเตี่ยวสะดอ ซึ่งจะเป็นกางเกงลักษณะ3ส่วนทำจากผ้าฝ้ายและก็ย้อมสีน้ำเงินหรือว่าสีดำนั่นเอง ซึ่งเราจะเรียกติดปากว่าเตี่ยวหรือว่าเตี่ยวสะดอนั่นเองค่ะ และก็จะมีผ้าขาวม้าคาดเอว สวมหมวกปีกนั่นเอง ส่วนฝ่ายหญิงนะคะ จะสวมเสื้อแขนกระบอกคอกลมสีกรมท่า นุ่งผ้าโจงกระเบนสีดำ สวมงอบนะคะ งอบก็คือเครื่องสวมหัวสำหรับกันแดดและฝน สานด้วยตอกไม้ไผ่กรุด้านนอกด้วยใบลานนะคะ รูปจะคล้ายกระจาดคว่ำ แล้วก็มีรังสำหรับสวมนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะการแต่งกายดังนี้นะคะ เป็นการแต่งกายที่มีความเป็นเอกลักษณ์ของชาวนา และการแต่งกายออกมาได้สวยงามเหมาะสมกับการแสดงนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงนะคะ แน่นอนเลยในการทำนานะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ในการแสดงก็คือรวงข้าวและเคียวเกี่ยวข้าว เพราะว่าการแต่งกายอย่างเดียวนั้นไม่สามารถที่จะสื่อถึงการแสดงได้อย่างครอบคลุมและชัดเจนนะคะ ดังนั้นเมื่อมีอุปกรณ์การแสดงเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะทำให้ผู้ชมนั้นเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าการแสดงชุดนี้หมายถึงอะไรนะคะ อย่างเช่นการถือเคียวเกี่ยวข้าวนะคะ ก็จะเป็นในฤดูเกี่ยวข้าว มือข้างหนึ่งก็จะถือรวงข้าวนะคะทำให้เห็นว่าการแสดงนี้กำลังบ่งบอกว่าผู้แสดงนั้นกำลังทำการเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ ดนตรีที่ใช้ประกอบในการแสดงนะคะ เราจะนิยมใช้วงปี่พาทย์นะคะ ตามภาพที่นักเรียนเห็นนั้นเราจะเรียกว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้านั่นเองค่ะ คุณครูได้ยกตัวอย่างการแสดงระบำชาวนาไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูงานออกแบบนาฏศิลป์นะคะ ในการออกแบบนาฏศิลป์นั้นนอกจากผู้แสดงแล้วจะมี องค์ประกอบอื่นๆนะคะ ที่ช่วยให้การแสดงสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งองค์ประกอบอื่นๆนั้นมีอะไรบ้างเราไปดูกันค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะ นักเรียนเห็นภาพเครื่องแต่งกายใช่ไหมคะ เครื่องแต่งกายเป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งนะคะของการแสดง และที่สำคัญนะคะ เราจะต้องเลือกเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับชุดการแสดงนั้นๆด้วยนะคะ อย่างเช่น ระบำชาวนานะคะ ก็จะต้องสวมใส่ชุดที่แสดงถึงความเป็นชาวนา และก็มีเป็นชุดที่มีความเรียบง่ายนะคะ เหมาะสมกับการทำนานั่นเองค่ะ นักเรียนดูภาพนะคะ การแต่งกายนี้ก็จะเป็นการแต่งกายแบบชาวบ้านธรรมดาเลยนะคะ ที่เหมาะสมในการที่จะไปทำนานั่นเองค่ะ ต่อมาอุปกรณ์การแสดงนะคะ อุปกรณ์การแสดงนั้น ควรจะใช้วัสดุที่เหลือใช้หรือว่าวัสดุที่หาง่ายมาประดิษฐ์ทำเป็นอุปกรณ์การแสดง และจะต้องเหมาะสมกับชุดการแสดงด้วยนะคะ อย่างเช่นระบำชาวนา ก็จะนำกระดาษแข็งหรือว่าหนังสือพิมพ์มาประดิษฐ์เป็นเคียวหรืองอบนะคะ เราจะไม่ใช้อุปกรณ์จริงในการแสดงนะคะ เป็นเพียงแค่อุปกรณ์การแสดง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราใช้อุปกรณ์จริงมาแสดงอาจจะทำให้เกิดอันตรายขึ้นนะคะ ในระหว่างที่แสดงก็ได้นะคะ ดังนั้นในการประดิษฐ์อุปกรณ์การแสดงเราก็จะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายนะคะ แล้วก็คงทนนะคะ หรือการประดิษฐ์โคมสำหรับการแสดงระบำโคมนะคะ เราก็อาจจะนำขวดพลาสติกมาทำเป็นโคมด้วยก็ได้นะคะ ต่อมาฉากที่ใช้ในการแสดงนะคะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันนี้นั้นเทคโนโลยีนั้นได้ก้าวหน้าขึ้นมามากมายนะคะ แล้วก็การแสดงได้มีการปรับให้มีความทันสมัยและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ฉากนั้นจะต้องมีความเหมาะสมกับการแสดง และก็ให้ถูกต้องตามหลักด้วยนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามน่าสนใจนะคะ อย่างเช่นระบำชาวนานะคะ ถ้าจะมีฉากจะต้องเป็นฉากที่เกี่ยวกับทุ่งนาหรือว่ากองฟางที่จะใช้ประกอบการแสดงนะคะ เพื่อให้ได้บรรยากาศหรือความรู้สึกถึงการอยู่ที่ทุ่งนานะคะ เพื่อให้ผู้ชมนั้นรู้สึกคล้อยตามไปกับการแสดงนั่นเองค่ะ ต่อมาหลักในการออกแบบนะคะ การออกแบบเครื่องแต่งกาย การประดิษฐ์อุปกรณ์ หรือว่าฉากประกอบการแสดงนั้นจะมีหลักที่สำคัญสำคัญ 3 หลักดังนี้ค่ะ 1เลยนะคะ จะต้องประหยัดในการประดิษฐ์อุปกรณ์หรือว่าการออกแบบอุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงนะคะ จะต้องคำนึงถึงวัสดุที่นำมาใช้ จะต้องประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดวัสดุนะคะ โดยที่เราอาจจะนำวัสดุเหลือใช้นะคะ อย่างเช่น เศษผ้าขวดพลาสติกนะคะ หรือว่ากระดาษนั่นเองนะคะ มาประดิษฐ์ตกแต่งในเชิงสร้างสรรค์ และก็เป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ ในห้องเรียนนะคะ เราก็จะมีการประดิษฐ์อุปกรณ์การแสดงอย่างง่าย ๆนะคะ อย่างเช่น โคมนะคะ หรือว่าพัดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุที่เราสามารถหาได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะทำให้เรามีความประหยัดในการออกแบบนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเมื่อประหยัดแล้วจะต้องคำนึงถึงประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ที่เรามาใช้ในการแสดงนั้นนะคะ นอกจากที่จะใช้ในการแสดงแล้วก็ควรที่จะนำไปใช้ต่อได้อีกนะคะ อย่างเช่นการประดิษฐ์พัด การประดิษฐ์งอบนะคะ งอบก็คือส่วนที่ใช้สวมศีรษะใช่ไหมคะ นอกจากงอบจะเป็นอุปกรณ์ในการแสดงแล้วนะคะ ก็ยังสามารถนำไปต่อยอดให้เป็นรายได้นะคะ เป็นอาชีพได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ การประดิษฐ์โคมนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ เมื่อใช้แสดงเสร็จแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ หลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะพูดถึงนะคะก็คือความปลอดภัยนั่นเองในการประดิษฐ์นะคะสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแสดงฉากนะคะ หรือว่าเครื่องแต่งกายนั้นจะต้องคำนึงถึงความปลอดภัย อย่างเช่นเครื่องแต่งกายก็จะต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้สวมใส่นะคะ อุปกรณ์การแสดงก็จะต้องคำนึงนะคะ โดยที่ไม่ให้มีอุปกรณ์ที่เป็นอันตรายต่อการแสดงนะคะ อย่างเช่นนะคะในการแสดงนะคะ เราก็จะใช้กระดาษนะคะมาประดิษฐ์เป็นอุปกรณ์การแสดงนั่นเองค่ะ หรือแม้แต่เครื่องประดับนะคะ เราก็จะใช้สิ่งของนะคะที่สามารถหาได้ในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าสามารถซื้อหาได้โดยง่ายนะคะ และก็ไม่อันตรายนะคะ อย่างเช่นเครื่องประดับที่คุณครูได้ลงรูปมาให้นี้นะคะ ฝั่งขวามือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประดับศีรษะนั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนทำในชั่วโมงต่อๆไปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกแบบงานสร้างสรรค์นาฏศิลป์นั่นเองนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ที่ครูยกตัวอย่างให้นักเรียนชมนะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับระบำชาวนานะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งรูปแบบการแสดงหลักในการออกแบบการแสดงนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนแล้วดังนั้นงานมอบหมายสำหรับวันนี้ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ หน้า 116 และหน้า 117 จำนวน 10 ข้อนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำนะคะ และก็ส่งเข้ามาในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนักเรียนทุกๆคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ